เอาสบายดีพี่น้องสบายดียามแลงมื้อนี้พี่น้อง บ่าวอุ้มเป็นมือกล้องให้สาวนางเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเฮือนพ่อหวันคือเก่าพี่น้อง มาเยี่ยมเพิ่นคือเก่าว่าแหละ ก็สิได้บางทีก็สิได้มาขอเพิ่นสิได้กลับบ้านเลยเพราะว่า ช่วงนี้โควิดมันมันหนักเลยพี่น้องสิเมื่ออยู่บ้านพุ่นแหละพออยู่เซโนมันก็ หาเงินก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้รถและรางก็หลายมื้อเลยก็เลยสิพัก กลับบ้านกลับซองก่อน เมื่ออยู่บ้านหาอยู่หากินก็ง่ายๆหน่อยจักหน่อย อยู่ตามป่าน้ำดงเนี่ยไปซั่นแหละ <laughs> บ้านนอกคอกนาเนาะ เออ ก็เลยสิมาลาพ่อหวันเมื่อพอบ่อุ้มก็หยุดแล้วรถหลายมื้อบ่ได้หาเงินหาคำแล้ว จักสิว่าจั่งใด คันอยู่ไปกับ <laughs> คือว่าเลยพี่น้องเอ้ย มันเงินคำกำแก้วน่ะสิมีแต่ซื้ออยู่ซื้อกิน อยู่อยู่อยู่พี่หั่นคือเมื่อบ้านมันก็สิคล้ายๆแหน่จักหน่อย บ้านนอกของนาเนาะ
ก็ได้นะคะ
สะใจก็อยากอยู่เบิ่งเพิ่นก่อนโดนๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็ยันเพิ่นปิดทางเมื่อนะพี่น้อง ก็เลยสิได้กลับเมื่อก่อน ประมาณคันมื้ออื่นนี่แหละ ตอนเช้าอันแหละพวกผมจะได้กลับบ้านกับสาวนาง โอ้ยเอาพี่น้องเอ้ย สอยเป็นกำลังใจพ่อวันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขทุกคน เอฟ ซี พ่อวัน หาวันนี้สิมอบสาวนางเป็นมือกลองเองเด้อพี่น้องเด้อบ่อุ้มก็ยังบ่ถนัดปานใด มือใหม่พี่น้องเอ้ย เจ้าเจ้า
สบายดีพี่น้องสนาง นางก็สิได้เมื่อบ้านพุ่นละพี่น้อง มาเยี่ยมพวันมายามพวันก่อนก่อนเราสิกลับบ้านก็อยาก เบิ่งอยากแยงพวันหั้นแหละเฮาก็ แต่เฮาก็จำเป็นมาอยู่บ้านพุ่นแหละเงินคำกำแก้วเฮาก็บ่ได้หาเด้พี่น้อง
เออกูเมื่อเอายาเด้อเจ้าเด้อ
ปะตื้อ
สบายดี
อืมพวัน
สบายดีสบายดีพี่น้อง
อาการเป็นไรมื้อนี้พวัน
บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ย สบายดีตลอด
<laughs>
อาบน้ำอาบยังยังยังจะค้างๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ค้างๆแล้วกึดกึดกึดเลย
ยังปวดอยู่เนาะทางข้างเนาะ
จมลุกจมนั่งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ย่างต่ออีกบ่นี่
พ่อก่อนพ่อก่อน
พักผ่อนก่อนบ่
พ่อเรื่องชีวิตคำเลย
อืม ค่ำๆอีกหน่อยก็อาบอีกเทื่อหนึ่งว่าน้ำนะ
เบิ่งว่าแล้วไปไหนไม่ไปไปสื่อเลย
แม่น้อยไปใส่แม่น้อย
สบายดีพี่น้องไปซื้อยาให้ประวันก่อน
อ๋อน้องนัท
ไปเอาแพทย์ป่าไปดูไปหา เด้เด้เด้ แม่จะตัวใดล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
อืม มื้อนี้พ่อวันเพิ่นก็สิลุกนั่งแล้วพี่น้อง เราก็ได้นั่งลงพื้นกันไปเพื่อแม่น้อยกับน้องนัดไปซื้อยาคัน แม่น้อยไปซื้อยากับน้องนัด แม่น้อยมาสนางกับบ่บุ๋มสิพากันกลับเมือก่อนเด้อพี่น้อง อยู่เป็นหมู่นำพ่อหวันก่อน
เอาเอาเอาเสือมามายิงเนาะ
เอาเสื้อเนาะเบิ่งหาเขาไปเอามาให้
โอ้เอาให้ก็ได้
อ๋อเขามันดุหลายอย่างหลายมันดุเลยทั้งหมด
แม่นละลุกได้อย่างได้ยังมีแฮง
มันยากเลย อืม
เดี๋ยว มันมันคนมันอยู่มันเอาในห้องไว้
ว้าว
เอาออกก็ได้ภาษามอญเลย
เลยเนาะ
เออ
ห้องบ่มอนเดินห้องนี้เลย
มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวโทษเอง
ไม่ถึงแล้ว
แล้วก็น่ะ
สองไปแล้ว
ลมก็เปิดเปิดเป็นเทิงเนาะ บายดีพี่น้องอีกรอบเด้อพี่น้องมาเบิ่งอาการของพ่อหวันมื้อที่สองกันเด้อพี่น้อง ที่สองที่สามเลยเนาะ สามมื้อเลย เอาอีกบ่
บ่บ่บ่
ยังย่างอยู่เออ
เสียหาย
บ่
เศร้าแล้วบ่
พักผ่อนตอนย่าง
ขึ้นไม่
อากาศร้อนๆเนาะย่างเนาะ
เออ
อากาศสีเย็นๆภายในนะ
โอ้โหค่อยดีขึ้นไปแต่ละมื้อเลย เดี๋ยวยังจะลุกบ่ได้เลย
อากาศร้อน สบายดีพี่น้อง
แม่นเนาะอากาศเย็นเนาะ
นอน
แหละ หัวหน้าเอ้ย เมื่อกี้สิได้กลับบ้านเลย มีแต่เจ้าแล้วเป็นสิมาโจมพอวันแต่ละมื้อ พ่อแม่เจ้าเด้อบัดนี้เด้อ
กลับกลับไปใส่นะ
เมื่อบ้านแหละ
ไปแล้วสิเมื่อน้องบัวลาวพุ่นแหละ
มาหาอยู่บ้านพุ่นแหละบัดนี้
น้องบัวถาน้องบัวลาว
น้องบัวลาวเมืองชน
น้องบัวลาวเมืองชลบุรีพุ่นแหละ
เมืองชน
เจอน้ำมันเป็น
ผม
น้ำ
โควิดมันไปไสบ่ได้แล้วช่วงนี้ครับบ่ได้
มืดเลยนะอยู่
อ๋อน้ำ
หาเงินหาคำหลายมื้อเลย
ไม่ต้องให้
ล่างตอบเลย
อย่างมีแต่ซื่อๆมันบ่ไหว
เราบ่ได้หาเงินหาคำเลย
โอ้
มีแต่ซื้อกับซื้อเฮาก็
โชคดีโชคดีขอบใจนะ
ดีไว้เด้อเจ้าก็
พี่น้องเอ้ยคันบ่มีแล้วอุ้มมันหนักอยู่
สาไวๆ
อืม
ผมก็ถ้านั่งมาเสมอเสมอ จมขี้จมเหี่ยว
พอได้สาระอันนั้นได้
ได้อยู่ได้อยู่
ยกเออเรานอนเรานั่งเลยยกได้อยู่บัดเรานอนต้องใส่ทอ
ได้แล้ว
สนางก็ได้ย่างไปเฮือนเอออ่อนใหญ่เด้อพี่น้อง เมื่อบอกเพิ่นก่อนว่าสิเมื่อปะแล้วเมื่อบ้านปะก่อน พบโควิดจักเดือนหนึ่งสองเดือนก่อนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นางวันใหม่ ไปแล้ว อ้าวกงดอกหมอกดอกไม้ของอ่อนนี่ก็งามเด้อพี่น้อง มีกงมะเขือแน่ กงมักเล่นเพิ่นก็งามนะ มักเล่นน้อย เอ้ออ้น
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
มาบอกว่าอ้นจะได้กลับบ้านปะ
เมื่อมื้อนี้ติ
มื้ออื่นเพิ่นแหละเอ้ย
เออ
มื้ออื่นก็ประมาณรอบประมาณ
ตอนเช้าบ่
ตอนเช้านี่น่าจะยังบ่ทันได้เมื่อเฮายังสิซักเครื่องอีกเด้ มันรอบบ่ายจักแล้วว่าบ่ได้บางเพิ่นว่าให้ออกแต่เช้าหั้นนะบ่อุ้ม ออกเมื่อแต่ดึกๆเอาย่านด่านเขา กั้นไว้เด้
เขาบ่ให้ไปเนาะ
แม่น ปีกายนี่ก็ยังเมื่อแต่เช้าๆมาฮอดบ้านก็ประมาณเจ็ดโมงนี่แหละ
ต้องไปแต่เช้า
ลุกแต่สี่โมงเช้า
เออไปแต่เช้าเอาแล้วคันน่ะสิบ่ได้ไป
แม่น
เขาเขาสิตั้งด่าน
สบายดีพี่น้องแล้วไหมลูก ได้ไหม
ไปอยู่พุ่นแล้วเนาะหลายมื้อบ่
กลับประมาณเป็นเดือนพู้นแหละ
เออไปอยู่เป็นเดือนเลย
อืม พอดีจะมาอยู่เกี่ยวข้าวนาแซงซอยน้องเลยซะ เพิ่นเฮ็ดค่ะ
บ้านอีหยังก่อนนาง
หนองบัวลาว
หนองบัวลาว
เมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขต
เออจักโลเข้าไป ไกลบ่
ก็ประมาณสองร้อยพู้นแหละสองร้อยโล
ว้าว สองร้อยโล
อ่ะคือไปตีแก้มเอื้อนนะลูก
ไกล
ถ้าเรามาทางแก่งกอกนี่ก็ใกล้คือกันทางก็ดีเด้อทางแก่งกอกนี่ เป็นบ้านเขตอนุรักษ์องค์หมั่งหั้นเด้บ้านนั่นแหละ คันอยู่พี่ใช้การใช้จ่ายเราก็ยากหั้นนะเงินคำเราก็บ่ได้หาบัดนี้
อยู่พุ่นได้ไปหาเนาะหน่อไม้หน่อมันเนาะ
อยู่พู้นเออเราได้ไปหาปูหาปลาลงเซบัดนี้ค่ะ
เออ
หาหน่อไม้หน่อมันไป
ทางใดสะดวกก็ไปทางนั้นแหละ
อาหารการกินก็ถูก
ทางนี้จะไปหาใช้แล้วมันแห้งแล้งเนาะในป่า
แม่นเลย
แม่พาไปเซเด้อ
เอ้ยอีปลาพาไปลงเซเราก็ไปเซไปเล่นน้ำเซ บัดนี้อาหารการกินแบบเขามาขายก็ถูกหั้นนะ เป็นปลาเป็นหน่อไม้ ปลาเขาไปเอาเองอยู่หนองเขาก็โลหนึ่งสิบห้าพัน
มันมีเนาะตอนนั้นเราไปหลีดเซซิมากาลมนะเดินไปเกิดกระโลกเกิดกระโลกเกิดกระโลก
เมื่อยโควิดนี่เข้ามากะ
ร่อนไปนำแม่อีก
ไปหมดแหละน้องมิวลูกสบายดีพี่น้องแล้วไหมลูก
บ่เป็น
อายเด้อพี่น้องเอ้ยมืออายก็อาย
บ่เห็นเห็นเนาะ
มือเพิ่นแม่น สองกับน้องก็พากันเป็นหวัดอยู่
ให้เขาใส่ผ้าปิดปาก
อืมผ้าปิดปากอะเอาน้ำเจ้าเอาแหละ
ใส่ออกสูบๆไว้ มันหายใจยากสูบไว้น่ะ
แม่ก็สิได้ซื้อเมื่อคือกันละแม่ก็ ผ้าปิดปากเจลล้างมือเนาะ ป้องกันเราเอง คันคือว่าเดือนสิบเออบ่แม่นวันที่สิบบ่โรงเรียนเปิดหั้นนะ โรงเรียนเปิดให้เข้าหั้นถ้าว่ามีคนติดเพิ่มอีกก็คือสิยังดนอยู่ดอก
วันที่ห้าใด
ทางเห็นในใบหลักการของแขวงสะหวันนะเขตว่าวันที่สิบ ที่สิบพฤษภา
โรงเรียนทางส่งว่าวันที่ห้าไปว่าซั่น
จังว่าแหละ
แล้วว่าคือสิไปอยู่ดนแต่บ่ไปโรงเรียนบ่
พังเบิ่งแหละคันมีสวรรค์เฮาติดเพิ่มอีกอะ ยันเพิ่นสั่งหยุดยาวอีกบัดนี้ฮะ เขามื้อนี้ติดเพิ่มก็เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบหกคน มื้อก่อนค่ะแปดสิบแปด
แขงเฮานี่
แม่นบ่บ่แขวงเฮาสองคนสะหวันนะเขต ก็สิแม่นอยู่ในห้านเจดาวันนั่นแหละ
เขาไปแล้วบ่แลติดนะ
เอาไปแล้ว บ่แม่นห้านเราก็ปิดแล้วบ่จักเอาไปกวดหมดทุกคนนั่นแหละ หมดสัมผัส
อืมเขาสิบ่เอาไปซะบ่
แล้วเห็นเราย่างเลาะอยู่ได้
เขาบ่ฮู้
เนาะ
เขาบ่ฮู้เพราะว่าเรายังบ่ได้ไปตรวจเบิ่งคักเนาะ
อืม คันตรวจค่ะก็ลงแข้งพู้นแหล้วเนาะ
ถ้าเราไปตรวจเราไปหาหมอนั่น หมอฮู้ก็เราบ่ได้มาเฮือนดอกเนาะ
แม่นแหละ คลิปนี้สาวนางก็สิลาก่อนเด้อจ้า พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย